เหล่า Blood Angels เป็นหนึ่งใน ยี่สิบ Space Marine Legion ที่ถือกำเนิดขึ้นตั้งแต่ในช่วงเหตุการณ์ The First Founding โดยพวกเขาคือ Legion ลำดับที่ เก้า ก่อนที่จะถูกแยกตัวมาเป็น chapter ในภายหลัง พวกเขาเป็นที่รู้จักไปทั่วกาแล็กซีว่ามีนิสัยกระหายเลือดในสมรภูมิโดยธรรมชาติ และกลัวคำสาปจากยีนของพวกเขาที่เกิดข้อบกพร่องขึ้น พวกเขายังเป็นหนึ่งในกลุ่ม Adeptus Astartes ที่มีอายุยืนยาวที่สุดอีกด้วย แต่จากเหตุการณ์ที่พวกเขาต้องรับมือกับภัยร้ายบนดาวบ้านเกิดอย่างดาวบาว จากการที่ถูกฝูง Hive Fleet Leviathan เข้าโจมตี ได้ทำให้จำนวนของพวกเขาลดลงมาเป็นอย่างมาก และถ้าใครจะเรียกพวกเขาว่าเกือบสูญสิ้นก็คงไม่แปลกนัก โดยเหตุการณ์นี้จะถูกเรียกว่า Devastator of Baal หรือ Battle of Baal ก็ได้เช่นเดียวกัน ซึ่งในปัจจุบันเนื้อหานิยายในส่วนนี้ได้ถูกนำมาแปลไทยแล้วเรียบร้อย ถ้าใครสนใจอยากจะซึมซับข้อมูลแบบเต็มที่ ก็สามารถหาซื้อหาอ่านกันได้เลยนะครับ โดยการที่พวกเขามีจำนวนที่น้อยลงทำให้พวกเขาต้องจำยอมในการขอคนจาก Successor Chapter ที่แตกย่อยออกมาจาก Legion ดั้งเดิม ให้มาเข้าร่วมกับ Blood Angel Chapter ในฐานะของ Neophyte เพื่อรับบททดสอบในการไต่เต้าเป็น Space Marine ต่อไป และด้วยความที่ในช่วงนั้นเป็นช่วงเหตุการณ์ Indomitus Crusade ซึ่งเป็นช่วงที่ถือกำเนิดขึ้นของเหล่า Primaris Space Marine ทำให้เหล่า Blood Angels ได้กองกำลังในส่วนนี้เข้ามาช่วยทดแทนการสูญเสียครั้งใหญ่ของพวกเขาเหล่า Blood Angel เป็นทายาททางสายเลือดของ Primarch นามว่า Sanguinius Primarch ผู้สูงศักดิ์จิตใจดี และผู้ที่เป็นดั่งเทวทูตผู้ยิ่งใหญ่ พวกเขาเป็นหนึ่งใน chapter ที่โด่งดัง เต็มไปด้วยวีรกรรมและชัยชนะอันกล้าหาญมากมายนับไม่ถ้วน พวกเขามักจะมีโครงหน้าที่สวยงาม ซึ่งปรากฏพร้อมกับความงดงามบนใบหน้า แต่ถึงกระนั้นเหล่า Blood Angel ก็มักจะซ่อนตัวจากฝูงชน จากการระแวดระวังถึงคำสาปของพวกเขา ซึ่งเริ่มต้นจากการที่ Primarch Sanguinius ถูกสังหารลงโดยน้ำมือของคนทรยศอย่างฮอรัส ในช่วงเหตุการณ์สงคราม Horus Heresy ทำให้ Blood Angel ทุกนายได้ถูกกำหนดเอาไว้ว่า พวกเขาจำต้องร่วมแบ่งปันความเจ็บปวดส่วนหนึ่งจาก Primarch ของพวกเขา นับจากวันนั้น Blood Angel แทบทุกคนต้องถูกทรมานจากนิมิตที่พวกเขาได้รับ ในการพบเห็นฉากช่วงเวลาสุดท้ายของบิดาพวกเขาอย่าง Sanguinius ยิ่งพวกเขามีอายุที่มากขึ้น ฝันร้ายจากนิมิตก็ยิ่งมีโอกาสเกิดขึ้นได้บ่อย และคอยบั่นทอนสุขภาพพวกเขาอยู่เรื่อยๆ หากพวกเขาไม่แพ้พ่ายในสมรภูมิ สักวันหนึ่งในอนาคต พวกเขาก็จะถูกนิมิตเข้ากัดกิน จนดำดิ่งเข้าสู่ความบ้าคลั่ง จากการที่ต้องเห็นพระบิดาของพวกเขาอย่าง Sanguinius ถูกฆ่าตายซ้ำไปซ้ำมาเรื่อยๆ โดยที่พวกเขาไม่สามารถช่วยเหลือพระบิดาของตนเองได้เลยแม้แต่น้อย และในทางกลับกัน ในนิมิตที่พวกเขาได้เห็น พวกเขากลับกลายเป็น War Master ฮอรัสเสียด้วยซ้ำในการฆ่าพระบิดาของตนเอง และมันจะเป็นคำสาปที่ถูกเรียกในอนาคตว่า Black Rage ซึ่งมันจะเป็นคำสาปที่ติดตัวพวกเขาไปตลอดกาล แต่ด้วยคำสาปที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นี้เอง เหล่า Battle Brother แห่ง Blood Angels จึงได้ผลักดันตนเองให้เข้าไปสู้ในสมรภูมิอย่างเต็มที่ เพื่อโอบรับความตายอันรุ่งโรจน์ในนามขององค์จักรพรรดิที่พวกเขารับใช้ และเพื่อองค์พระบิดาที่เขารักและหวงแหน พวกเขายังคงทำหน้าที่รับใช้องค์จักรพรรดิตลอดระยะเวลา หนึ่งหมื่น ปีที่ผ่านพ้นมา นับแต่ที่พระบิดาของพวกเขาสูญสิ้นไป อย่างไรก็ตาม ความภักดีของพวกเขาก็ไม่อาจหยุดยั้งความตายที่คืบคลานเข้ามาของตัว chapter ในแต่ละปีจะมีพี่น้องของพวกเขาที่ยอมจำนนต่อสิ่งที่ถูกเรียกว่า Red Thirst ซึ่งเป็นอาการผิดปกติของยีนที่เกิดขึ้นตั้งแต่ก่อนสงคราม Horus Heresy ที่จะทำให้เหล่า Blood Angel มักจะเข้าไปห้ำหั่นกับศัตรูในระยะประชิด มากกว่าการยืนประจำจุดอยู่ตามตำแหน่ง มันเป็นความโกรธเกรี้ยวที่เดือดดาลขึ้นมาในจิตใจของพวกเขา มันเป็นความกระหายในการต่อสู้ที่จะไม่มีวันหยุดจนกว่าพวกเขาจะได้สติกลับคืนมาอีกครั้ง บางคนใน Blood Angel เมื่อพวกเขาถูกความกระหายนี้เข้าครอบงำและไม่อาจขัดขืนต่อความกระหายนี้ได้ พวกเขาจะเข้าสู่ Black Lake ในทันที โดยที่พวกเขาอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ เพราะจังหวะที่พวกเขาได้เห็นภาพนิมิต ก็อาจจะเป็นวาระสุดท้ายของพวกเขาในสนามรบแล้วก็เป็นได้ หรือถ้าหากพวกเขารอดมาได้ พวกเขาก็จะถูกบังคับให้เข้าร่วมกับ Death Company กองกำลังที่รวบรวมคนที่โดน Black Lake เข้าครอบงำ เหล่าบุตรแห่งแซงกิเนียส มีความสามารถในการโจมตีทางอากาศได้อย่างไร้ที่ติ เปรียบดั่งพระบิดาของพวกเขา บุรุษที่มีปีกราวกับเทวทูตสวรรค์ ผู้ที่มีใบหน้าที่สมบูรณ์ เต็มไปด้วยความเมตตากรุณา ปะปนไปกับความสงสารที่ผสมผสานเข้าไว้ด้วยกัน และคอยนำพาความตายมาสู่อริศัตรูจากเบื้องบน พวกเขายังใช้ยานพาหนะอเนกประสงค์อย่าง Storm Raven ที่มีต้นกำเนิดที่ไม่แน่นอน แต่ดูเหมือนว่าจะเป็นเครือญาติกับยาน Thunderhawk ในการเข้าโจมตี และลำเลียงคนของพวกเขาเข้าสู่สนามรบ การโจมตีทางอากาศของพวกเขามักจบลงด้วยการต่อสู้ในระยะประชิดกับเหล่าศัตรูโดยเสมอ ว่ากันว่าเหล่า Blood Angels มีความเชี่ยวชาญในการต่อสู้ระยะประชิดอย่างน่าเกรงกลัว และหาผู้ที่จะเทียบเคียงได้ยาก ซึ่งส่วนหนึ่งอาจจะมาจาก gene seed ของพวกเขาที่มาจาก Primarch Sanguinius พวกเขามักจะถูกดึงดูดให้หลั่งเลือดของศัตรูโดยเสมอ และใบหน้าอันงดงามของพวกเขา ในบางครั้งก็กลายเป็นใบหน้าที่บิดเบี้ยว เต็มไปด้วยความโกรธแค้น จากการได้เข้าไปต่อสู้กับศัตรู เมื่อพูดถึงใบหน้าที่งดงามของพวกเขาแล้ว พวกเขาทุกคนจะมีหน้าตาที่ดูสูงส่งเหนือธรรมชาติ มีความหล่อเหลาเหมือนนักบุญที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความบริสุทธิ์ ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าทึ่งมาก เพราะ chapter นี้รับสมัครคนจากดาวบาว ดาวที่เต็มไปด้วยชายร่างเล็กและแคระแก่น ดาวที่เต็มไปด้วยมลพิษและรังสี แต่ด้วยเลือดของแซงกิเนียส พวกเขาจึงได้กลายมาเป็นเหล่า Neophyte และกลายมาเป็น Space Marine ในวันนี้ การจัดการองค์กรสมัยที่ยังเป็น Legion ก่อนที่พวกเขาจะพบเข้ากับตัว Primarch พวกเขาเป็น Legion ที่ท้าทายมาตรฐานของกองทัพแอสตาเตสในสมัยแรกๆเป็นอย่างมาก เพราะว่าเขามีโครงสร้างกองทัพที่ดูเรียบง่าย และอาจจะเรียกว่ากองทัพไม่ได้เสียด้วยซ้ำ พวกเขามีกองร้อยทหารราบจำนวนมากมาย และมีกองกำลังเฉพาะทางเพียงเล็กน้อยเท่านั้น และด้วยอาการ Red Thirst ที่ตอนนั้นถูกปกปิดเอาไว้เป็นความลับภายใน Legion ก็ได้ตามหลอกหลอนเหล่านักรบ จนทำให้วินัยทางการทหารสูญสิ้นไป ทำให้ความพยายามของการกระทำบางสิ่งบางอย่าง โดยร่วมมือกันในรูปแบบขององค์กรขนาดใหญ่ จึงเป็นเรื่องที่ยากเป็นอย่างมาก ยุทธวิธีต่างๆที่พวกเขาใช้ในสนามรบ จึงมักจะได้รับการพัฒนาและถูกใช้งานในระดับกองร้อย หรือแม้แต่ในระดับหมู่สิบ พวกเขาจึงมีรูปแบบการปฏิบัติการอันเป็นเอกลักษณ์ และมักจะต่อสู้ในระยะที่ห่างไกลจากกองทัพพันธมิตรอื่นๆ มิหนำซ้ำ กองทัพใดก็ตามที่มาต่อสู้ร่วมกับพวกเขา ยังต้องได้รับการอนุญาต และใช้แผนการที่พวกเขาเลือกอีกด้วย ผู้บัญชาการในยุคแรกๆของ Blood Angel มักจะมีความเป็นขุนศึกมากกว่าเจ้าหน้าที่ผู้วางแผนการ วินัยของพวกเขาคือปลายดาบ และความเคารพยำเกรงมาจากความสามารถในการต่อสู้ และพวกเขามักจะอยู่เบื้องหน้าผู้ติดตามของพวกเขาโดยเสมอ พวกเขาจะกระโจนเข้าสู่สนามรบด้วยพลังอันเต็มเปี่ยมของพวกเขา ตราบใดที่มือของพวกเขายังคงฟาดฟัน เหล่าผู้ติดตามก็ยังคงฟาดฟันตาม และเมื่อใดที่พวกเขาหยุดมือ ผู้ติดตามของพวกเขาก็จะหยุดตามเช่นกัน และเมื่อใดที่พวกเขาล้มพ่ายไป ก็ยังคงมีทหารผ่านศึกนับสิบที่พร้อมจะก้าวเท้าไปข้างหน้าเพื่อแทนที่ โดยพวกเขาจะอยู่ภายใต้การดูแลและควบคุม โดยองค์กร Divisio Militaris ของ Imperium ในยุคแรก ที่ซึ่งต่อมาจะถูกควบรวมเข้าไปในองค์กร Adeptus Administrarum องค์กรธุรการและส่วนราชการของ Imperium แต่ภายหลังจากการที่ Primarch Sanguinius ได้กลับมา เขาก็ได้สร้างโครงสร้างองค์กรขึ้นมาใหม่ และหากมองในมุมมองกว้างๆแล้ว มันมีความคล้ายคลึงกับระเบียบ Principia Bellicosa เสียด้วยซ้ำ ถึงแม้ว่าในเชิงลึกจริงๆแล้ว พวกเขาจะมีความแตกต่างจากกฎระเบียบพื้นฐานของ Principia Bellicosa เป็นอย่างมาก พวกเขาถูกแบ่งแยกออกมาเป็น สองร้อย กองร้อย โดยแต่ละกองร้อยจะมีนักรบประมาณ สามร้อย นาย และจะถูกเพิ่มขึ้นมาเป็น ห้าร้อย นาย ในช่วงปีสุดท้ายของสงคราม The Great Crusade ซึ่งนี่พอจะเป็นข้อมูลที่ชัดเจนที่สุด เท่าที่จะสามารถอธิบายออกมาได้ เพราะเมื่อหากเข้าไปดูโครงสร้างเชิงลึกแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างจะถูกคัดสรรโดยแซงกิเนียสด้วยตนเอง กองร้อยทั้งหมดเหล่านี้จะถูกจัดเป็นกลุ่มที่ถูกเรียกว่า host เพื่อเอาไว้ใช้ในการระดมทัพ เพื่อรับมือกับเหตุการณ์ที่นักรบหนึ่งกองร้อยไม่สามารถรับมือได้ และ host แต่ละกลุ่มจะมีรายละเอียดแผนการและโครงสร้างชั่วคราว ตามยุทธวิธีที่ถูกวางเอาไว้ ต่อมาหลังจากนั้น Primarch Sanguinius ยังได้สร้างรูปแบบองค์กรขึ้นมาเป็น sphere ทั้งสาม เพื่อเอาไว้ใช้รองรับ host อีกทีหนึ่ง โดยแต่ละ sphere จะมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจน โดยส่วนนอกที่สุดของ sphere ทั้งสาม คือ Third Sphere หรือ sphere ลำดับที่สาม จะเป็นกลุ่มของนักรบที่ใช้ดาบและปืน bolter ในสนามรบ จะเป็นที่รู้จักกันใน Legion ด้วยนามมอลัก พวกเขาเหล่านี้มีเพียงหน้าที่เดียวเท่านั้น คือการต่อสู้ตามคำสั่งของกัปตัน พวกเขาต้องเชื่อฟัง ฆ่าฟัน และฝึกฝนการต่อสู้ เพื่อทำให้ตนเองเก่งกาจขึ้น ด้วยคำสั่งและวินัยง่ายๆแบบนี้เองทำให้พวกเขาสามารถทำตาม และฝึกฝนจิตใจให้สงบนิ่งมากขึ้นได้ เพื่อป้องกันความหิวกระหายที่จะเข้าครอบงำภายใน sphere แห่งนี้มีความแตกต่างกันเล็กน้อยเท่านั้น เพราะอาจจะมีบางคนที่มีการกระทำบางอย่างที่โดดเด่น และได้รับการเรียกขานในรูปแบบที่แตกต่างกันออกไป อย่างนักแม่นปืน นักท้าดวล เป็นต้น sphere ชั้นถัดไป Second Sphere หรือ sphere ลำดับที่สอง จะประกอบไปด้วยผู้บัญชาการและเหล่าผู้นำของ Legion ผู้ที่คอยเป็นพลังและอำนาจเคียงข้างพระบิดาแซงกิเนียส พวกเขาจะเป็นผู้ที่ใช้เวลาในการคิดไตร่ตรอง แทนที่จะออกไปต่อสู้แบบ Third Sphere พวกเขาเป็นนักวางแผนและนักกลยุทธ์ของกองทัพ และด้วยความที่พวกเขาไม่ได้ออกไปผจญศึกตลอดเวลา พวกเขาจึงใช้เวลาไปกับการศึกษากลยุทธ์มากมาย จนหลายคนได้กลายเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านต่างๆ อย่างลึกซึ้ง ว่ากันว่าพวกเขามีความชำนาญในการใช้ปากกาและขนแปรง พอๆกับการใช้คมดาบและไกปืน และ sphere ชั้นสุดท้าย First Sphere เป็นเขตแดนสุดท้ายของ Legion ประกอบด้วยนักรบที่ถูกเรียกว่า Immortals พวกเขาไม่มีหน้าที่ในการดำเนินการกับภารกิจโดยทั่วไป พวกเขาจะทำหน้าที่ในฐานะผู้พิทักษ์ และในฐานะคนรับใช้ของเทวดาผู้ยิ่งใหญ่อย่างเซงกิเนียส ใครก็ตามที่ถูกแต่งตั้งให้เข้าสู่ First Sphere พวกเขาจะต้องสละชื่อสามัญของตนเองทิ้งไป รวมถึงอัตลักษณ์ต่างๆของตนเอง เพื่อเข้ารับตำแหน่งที่รับใช้ไพรมาสโดยตรง จะต้องไม่มีความรู้สึกอื่นใดเข้ามายุ่งเกี่ยวกับหน้าที่ พวกเขามักจะได้รับภารกิจที่อันตรายที่สุดในสนามรบ พวกเขาจึงต้องมีความเด็ดเดี่ยว เพื่อที่พวกเขาจะได้กลายเป็นดั่งปลายหอกที่แหลมคมของแซงกิเนียสได้ Orders of the First Sphere ภาคี First Sphere เหล่านักรบใน First Sphere จะมีกลุ่มนักรบที่เป็นที่รู้จัก และถูกบันทึกอยู่ดังนี้ Sanguinary Guard หรือที่รู้จักกันในอีกชื่อว่า Ikisat หรือ Burning Ones พวกเขาได้รับมอบหมายในการทำหน้าที่ดูแลความปลอดภัยของตัวแซงกิเนียส นักรบแต่ละคนของกลุ่มนี้ยังได้รับฉายาว่าเซราฟ และในโอกาสที่เกิดขึ้นได้ยากมากๆ พวกเขายังได้รับมอบหมายให้เป็นผู้คุ้มกันผู้บัญชาการคนอื่นๆอีกด้วย เพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งความโปรดปรานของแซงกิเนียส Crimson Paladin หรือที่รู้จักกันในชื่อว่า Keruvim หรือ Stormwinds พวกเขาทำหน้าที่เป็นผู้พิทักษ์ห้องโถง Primarch Halls สถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ และคอยคุ้มกันสถานที่ที่สำคัญหลายแห่งของ Blood Angels ในบางครั้ง พวกเขาอาจจะได้รับคำสั่งจากแซงกิเนียสในการเข้าสู่สนามรบในฐานะของนักต่อสู้ชั้นยอด โดยพวกเขาจะเป็นตัวแทนของความมุ่งมั่น และเป็นโล่แห่งเจตจำนงของพระบิดาแซงกิเนียส Burning Eyes หรือที่รู้จักกันในชื่อว่า Ophanim หรือ Many Eye พวกเขาเป็นเหมือนตำรวจลับของแซงกิเนียสที่คอยเฝ้าดูสัญญาณของการทรยศหักหลัง และความบ้าคลั่งต่างๆที่จะเกิดขึ้น พวกเขาไม่ค่อยปรากฏตัวให้เห็นเท่าไหร่นักในสนามรบ และพวกเขามักจะปรากฏตัวเพียงลำพัง พร้อมกับอาวุธที่ไม่คู่ควรกับคำว่านักรบที่แท้จริง Angel Tears หรือที่รู้จักกันในชื่อว่า Broken Blade หรือ Dead Hand พวกเขาเป็นกลุ่มนักรบที่จะนำพาความโหดร้ายมาสู่เหล่าอลิสตู นักรบแต่ละคนของภาคีนี้ยังได้รับฉายาว่าแอรริม โดยรับหน้าที่เป็นดั่งความโกรธแค้นของแซงกิเนียส พวกเขามักได้รับมอบหมายงานในการกำจัดผู้ที่พระบิดาของพวกเขาตัดสินแล้วว่าไม่สมควรที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไป พวกเขาถูกพบเห็นได้บ่อยที่สุด หากเทียบกับกลุ่มอื่นๆใน First Sphere พวกเขามักได้รับอาวุธพิเศษ ในการใช้งานมันเพื่อกำจัดศัตรูให้มลายหายไป ซึ่งอาวุธเหล่านี้มักถูกถือโดยหน่วย Destroyer ของ Legion อื่นๆ High Host ในบางครั้ง พวกเขาจะถูกรู้จักกันในอีกชื่อว่า Archaea หรือ Principality พวกเขาเป็นเหมือนกลุ่มชั้นรองของ First Sphere พวกเขาจะประกอบด้วยเหล่านักรบที่ทำหน้าที่มาตั้งแต่ในสงคราม The Great Crusade จบจนสงคราม Horus Heresy พวกเขาคือกลุ่มนักรบที่สามารถส่งมอบการลงทัณฑ์อันสูงส่งอย่างความตาย จากเทวดาผู้ยิ่งใหญ่อย่างแซงกิเนียส ไปยังเหล่าอริศัตรูจำนวนมากมายได้ พวกเขามีความแตกต่างจากเหล่า Angel Tier เล็กน้อย ตรงที่พวกเขายินยอมที่จะเปิดเผยใบหน้าตนเองออกมา การจัดการองค์กรสมัยที่แยกออกมาเป็น chapter เมื่อมองผ่านๆแวบแรก อาจจะดูแปลกพิลึกที่ Space Marine Legion ที่ภาคภูมิใจในประเพณีของตนเอง จะละทิ้งความเป็นเอกเทศของตน แต่จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสงคราม Horus Heresy มันได้สั่นคลอนแก่นแท้ของพวกเขา และทำให้พวกเขาเป็นหนึ่งใน Space Marine ชุดแรกๆ ที่ยอมรับ Codex Astartes ของ Primarch โรเบเต้กรีมาน ผลพวงจากสงคราม Horus Heresy ที่ได้ส่งผลให้พระบิดาของพวกเขาอย่างแซงกิเนียสถึงฆาต พวกเขาจึงไม่มีลำดับการสืบทอดอย่างชัดเจนเหล่า Blood Angel จึงได้ก่อตัวขึ้นอีกครั้งจากผู้ที่มีศักยภาพ แต่ถึงกระนั้นข้อบกพร่องของยีนของพวกเขาก็ได้เริ่มค่อยๆ ปรากฏให้เห็นอีกครั้งทำให้อนาคตของพวกเขาค่อนข้างมัวหมองเป็นอย่างยิ่ง ท้ายที่สุดแอสคาเอลอนผู้รอดชีวิตเพียงคนเดียวจาก Sanguinary Guard ก็ได้ขึ้นเป็นผู้นำในการขับเคลื่อนชะตากรรมของ Blood Angel เขาได้ทำการแยก Blood Angel Legion ออกมาเป็น chapter ต่างๆ ที่ยังคงอยู่มาจนถึงทุกวันนี้ แน่นอนว่า chapter แรกคือ Blood Angel Chapter ที่ยังคงรักษาประเพณีอันเก่าแก่ของ Blood Angel Legion เอาไว้ ถัดจากนั้นคือ Flesh Tearers Angel Vermilion Angel Encarmine และ Angel Sanguine โดยประวัติของเอสคาเอลอนหลังจากทำการแยก chapter ออกมา ก็ไม่ได้ถูกการบันทึกเอาไว้ แต่มรดกที่เขาได้แยก chapter ออกมา ก็ได้คงอยู่จนถึงปัจจุบันเหล่า Blood Angel Chapter และ Successor Chapter ที่แยกตัวออกมา ได้ยึดติดกับ Codex Astartes อย่างใกล้ชิด เท่าที่พวกเขาจะสามารถกระทำได้ เพราะพวกเขารับรู้ว่าความเข้มงวดของกฎ Codex จะช่วยสร้างวินัยในการยับยั้งอาการเรเทิร์นของพวกเขาได้ในระดับหนึ่ง ดังนั้นพวกเขาจึงจัดระเบียบทุกอย่างตามที่ Codex ได้บัญญัติเอาไว้ โดยแต่ละ chapter จะมี Battle Brother จำนวน หนึ่งพัน นาย และถูกแบ่งย่อยออกมาเป็น สิบ กองร้อย โดยแต่ละกองร้อยจะมี Space Marine จำนวน หนึ่งร้อย นาย โดยกองร้อยที่ หนึ่ง จะเป็นกองร้อยที่รวบรวมทหารผ่านศึกที่มีประสบการณ์มากที่สุดใน chapter เอาไว้ ส่วนกองร้อยที่สองถึงกองร้อยที่ห้าจะเปรียบดังเป็นกระดูกสันหลังของ chapter พวกเขาเป็นกองร้อยที่เป็นเหมือนแกนกลางของกองกำลังจู่โจมศัตรู ส่วนกองร้อยที่เหลือจะเป็นเหมือนกองกำลังสำรอง หรือไม่ก็เป็นกองกำลังที่ถูกจัดส่วนให้เป็นประเภทใดประเภทหนึ่ง อย่างกองร้อยที่หกและเจ็ดคือกองร้อยยุทธวิธี มักจะถูกใช้เพื่อเสริมกำลังโจมตีหรือแนวรบ ส่วนกองกำลังที่แปดและเก้าจะเป็นรูปแบบกลุ่มผู้เชี่ยวชาญ หรือ Special Reformation ซึ่งมักจะประกอบด้วย Assault Squad และ Devastator Squad กองร้อยเหล่านี้ค่อนข้างจะถูกจำกัดในขอบเขตของยุทธวิธี และจะถูกใช้ในยุทธศาสตร์เฉพาะ ส่วนกองร้อยที่สิบเป็นเหมือนอนาคตของ chapter นี้ พวกเขาคือเหล่า scout ที่ได้รับการฝึกฝนทักษะในการทำสงครามแบบ Space Marine พวกเขาเป็นกลุ่มที่เข้าร่วมการต่อสู้น้อยที่สุด ถึงแม้ว่าพวกเขาจะยังไม่ได้เป็น Space Marine เต็มตัว แต่ทักษะของพวกเขาก็มีคุณค่าเป็นอย่างมาก ทำให้ในบางครั้ง พวกเขาจะถูกบรรจุเข้าไปในหน่วยจู่โจมอยู่บ้าง และแต่ในกองร้อยจะสามารถทำการต่อสู้แยกกันได้ และส่วนใหญ่แล้วในการรวมตัวกันแบบเฉพาะกิจ พวกเขามักจะประกอบด้วย squad หลาย squad ที่มาจากกองร้อยที่ต่างกัน เพื่อให้รูปแบบกองกำลังเหมาะสมกับยุทธศาสตร์การรบ และสอดคล้องกับภารกิจที่ได้รับ กองกำลังเหล่านี้มักจะตั้งชื่อรหัสกองกำลังขึ้นมา อย่าง Blood Spear Liberator Primarch Rat เป็นต้น กองร้อยหลักอย่างกองร้อยที่ สองถึงห้า อาจจะดึงคนจากกองกำลังสำรองเพื่อมาเสริมกำลัง และคนเหล่านั้นจะถูกจัดตั้งเป็น squad ลำดับที่ สิบเอ็ด เป็นต้นไป นอกเหนือจากนี้ในแต่ละกองร้อยยังมีการดูแลรักษายานพาหนะที่ให้การสนับสนุนในสนามรบอีกด้วย ตั้งแต่รถ Rhino Razorback ยานยนต์อย่าง Bikes และ Land Speeders ยานพาหนะเหล่านี้สามารถช่วยเติมเต็มบทบาทยุทธวิธีและกลยุทธ์ได้มากมาย พวกเขายังมียานพาหนะที่ดัดแปลงขึ้นมา อย่างรถถังบาวพีเดเตอร์ที่ได้ติดตั้งปืนใหญ่จู่โจมแบบคู่เอาไว้ และสามารถติดตั้งปืนเอาไว้ได้ในจำนวนที่มาก เพื่อคอยทำลายล้างทหารราบ และยังมี Furioso Dreadnought ที่พวกเขานำอาวุธหนักทั้งหมดที่ควรจะติดตั้งออกไป เพื่อก่อให้เกิดความคล่องตัวที่เพิ่มมากขึ้น และแทนที่ด้วยอาวุธระยะประชิดแทน ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปเรื่องเล่าโลก โฟร์ เค คลิปนี้นะฮะคลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อให้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจอยากฟังคลิปเรื่องเล่าอื่นๆเพิ่มเติม ก็สามารถดู playlist ได้ที่ใต้คำอธิบายของคลิปนี้เลย สามารถสนับสนุนผมได้ง่ายๆด้วยการกดไลค์กด Subscribe แล้วก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ หรือที่อยากจะสนับสนุนผมเพิ่มเติมมากกว่านี้ไปอีกขั้นเนี่ยก็สามารถทำการสมัครสมาชิกช่องกันมาได้นะครับ ผมจะขอขอบพระคุณทุกท่านล่วงหน้าเลยนะครับผม และขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมมาถึงตอนนี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรจริงๆแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีนะครับ บ๊ายบายนะ บ๊ายบาย บุย